วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการผลิตยางรถยนต์ของทหารของกองทัพบก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดผลิตเองแบบนี้ก็ช่วยประหยัดงบประมาณของกองทัพบกได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยค่ะ
เครื่องจักรขนาดใหญ่สีเขียวที่เห็นอยู่หลายเครื่องนี้ คือเครื่องจักรที่โรงงานซ่อมยาง กองโรงงานซ่อมสร้างรถยนต์ทหาร ศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบก นำมาใช้เพื่อผลิตยางรถยนต์ทหารให้กับกองทัพบก ศักยภาพของโรงงานแห่งนี้สามารถผลิตยางรถยนต์ทหารได้ปีละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย เส้น โดยแบ่งเป็นการผลิต สอง ประเภท คือแบบโครงสร้างผ้าใบหรือยางไบแอสที่ผลิตได้ หก ขนาดยาง และแบบโครงสร้างเส้นลวดที่ผลิตได้ สิบสอง ขนาดยาง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ก่อนที่จะมาเป็นโรงงานซ่อมยางครับ หน่วยแห่งนี้เคยใช้ชื่อว่ากองสรรพาวุธซ่อมยางครับ ก่อตั้งขึ้นหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ หรือว่าในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆครับ โดยภารกิจหลักๆ ก็คือในเรื่องของการที่นำยางที่เคยใช้แล้ว กลับมาหล่อดอกยางขึ้นแล้วนำกลับไปใช้ใหม่ครับ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ หน่วยแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อหน่วยจากกองสรรพาวุธซ่อมยางมาเป็นโรงงานซ่อมยาง ซึ่งภารกิจนั้นก็เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับ โดยภารกิจใหม่ก็คือการที่ผลิตยางขึ้นเองใหม่ทั้งเส้นเลยครับ ปัจจุบันรถยนต์ทหารที่ใช้อยู่ในกองทัพบกมีทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ชนิด แต่ที่กรมสรรพาวุธทหารบกได้ผลิตยางรถยนต์ทหารเพื่อป้อนให้กับกองทัพบกใช้มีอยู่ สิบแปด ชนิด เนื่องจากรถยนต์ทหารอีก เจ็ด ชนิดที่เหลือนั้นมีใช้น้อยในกองทัพ หากผลิตยางรถยนต์เองจะไม่คุ้มค่า ซึ่งกรมสรรพาวุธทหารบกนั้นถือว่าเป็นการผลิตในช่วงปลายน้ำของกระบวนการผลิตยางทั้งระบบ
สำหรับโรงงานผลิตยางของเรานะครับ เป็นการผลิตในลักษณะอุตสาหกรรมปลายน้ำนะฮะ ซึ่งกระบวนการผลิตยางทั้งระบบดังกล่าวเนี่ยจะไม่ลงทุนโดยเงินจำนวนมาก ซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือรับวัตถุดิบโครงยางสำเร็จรูป หรือศัพท์ทั่วไปเขาเรียกว่ากรีนไทนะฮะเป็นการจัดหาจากเอกชนภายในประเทศ
หลังจากได้วัตถุดิบโครงยางสำเร็จรูปที่จัดหามาแล้ว ก็นำมาทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าเตาอบเพื่อนึ่งยางให้สุก จากนั้นก็นำยางที่นึ่งเสร็จแล้วไปอัดลมเพื่อให้ยางคงรูปหลังการนึ่ง เมื่ออัดลมเสร็จก็เป็นขั้นตอนการตรวจสภาพผลผลิตภายนอก ทั้งดูขนาด รูปทรง รวมไปถึงเอ็กซเรย์ภายใน ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือการสุ่มทดสอบด้วยเครื่องทดสอบ โดยยาง สองร้อย เส้นจะเลือกมาทำการสุ่ม หนึ่ง เส้น แม้จะเป็นการผลิตในช่วงปลายน้ำ แต่เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นประโยชน์ให้กับกองทัพบกอย่างมาก
ประโยชน์ที่ได้รับจากตัวโรงงานยางนะครับ กองทัพบกได้รับแน่นอนครับ ประการแรกก็คือ ยางที่ใช้ในทหารเนี่ยเป็นยางที่ไม่ใช่ผลิตโดยทั่วไป การจัดหา ก็จะจัดหาจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพง การที่เราผลิตได้เอง ก็จะเป็นการพึ่งพาตนเอง และลดการนำเข้าจากต่างประเทศด้วย
ราคายางที่ผลิตขึ้นมาเองนั้นจากการพิสูจน์พบว่าถูกกว่าการจัดหาจากต่างประเทศประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญยังถือเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศโดยเฉพาะการแปรรูปสร้างมูลค่าให้กับยางพาราซึ่งเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย จิรวัฒน์ตันเจริญถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัยทีมข่าวทหารททบห้ารายงาน